จริงๆเราจะเห็นต้นนี้แบบตามวัดนะ
เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญทางศาสนากระจายพันธุ์มาจากทางอินเดียนั้นมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เหมือนพวกไทรสวยด้วย
อืม อ่าฮะ เอ้ย
ประวัติดี
อืม
สวัสดีครับนี่คือราย่การยักษ์
สวัสดีคะ ยักษ์
เขียว โอ้โหนี่ใช้ได้นะ โอเค
ท่าใหม่เออ
ทำไมเอาซะเมื่อยเลยเอาซะเมื่อยนะ
<laughs>
วันนี้เราก็ยังอยู่กันในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับ
ค่ะ
พี่ยักษ์เขียวแล้วก็น้องยักษ์คิ้วเหมือนเดิมเนาะ
คนดีคนเดิม
คนดีคนเดิมหวังว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปนานๆนะครับแน
ใช่แล้วค่ะ ได้เลย่
เราก็เดินเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาสะดุดตาอยู่ต้นหนึ่งนะ
เฮ้ย เพราะว่าสวย
สวยด้วย
เอ้ย
ประวัติดี
อืม
ได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใคร เนาะ
ต้นไม้ วันนี้ก็ พามาเดินมาดูแล้วก็เนี่ยเห็นต้นหนึ่งที่ก็เป็นต้นหนึ่งที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็รู้สึกผูกพัน
ค่ะ อืมก็จริง ใช่
กันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูกันต้นนี้คือต้นโพสีมหาโพธิ์ครับ
ใช่ อุ้ยชื่อแบบดูยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็แบบจริงๆเราจะเห็นต้นนี้แบบตามวัดนะ แบบซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญทางศาสนา
อืม ก็อืม
สำคัญ เราเห็นได้ตั้งแต่ชื่อวิทยาศาสตร์เลย
อุ้ยทำไมคะ
ต้นโพเนี่ยเป็นพวกไฟคัสไฟคัสคือโพไซไกกลางเนี่ยเป็น genus ไฟคัสหมด
อ่า อือหือ
สปีชีส์เขาชื่อว่า religiosa
อุ้ย
religion ไง
อืม เป็นความแบบว่าเออ
เป็นต้นไม้ที่มี
ศาสนาเอยศาสนาใจ
ใช่ เป็นความมีความสำคัญทางศาสนาเพราะว่า
อือหือ
ก็เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้และประทับใต้ต้นโพไง
ใต้ต้นโพ
แล้วบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญทางศาสนา
อือหือ
ต้นกำเนิดของต้นโพสีมหาโพธิ์อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ อยู่ที่ก็ต้องเป็นที่เดียวกับที่แบบพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
นั่นคือประเทศนั่นคือประเทศ
คราวเนี้ยมึงแพ้กูแน่
ประเทศไทยป่ะคะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่ใช่
ก็แบบเข้าวัด
มาจากอินเดีย
อุ้ย
เพราะว่า
อินเดียนี่เอง
ที่จะบอกว่ากระจายพันธุ์ตามวัดต่างๆแปลว่าไม่มีตามธรรมชาติไง
อืม อ่า
กระจายพันธุ์มาจากทางอินเดียนั่นแหละครับแล้วก็
อ่าฮะใช่
กระจายกันอยู่ในโซนๆเนี้ยนะครับทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางอะไรพวกนี้อย่างต้นนี้เองเนี่ยที่ปลูกอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้พันธุ์มาจากรัฐบาลอินเดียเป็นผู้มอบให้มาต้นโพเนี่ยมันเป็นประเภทเดียวกับอย่างที่เกริ่นเป็นประเภทเดียวกับพวกไฟคัส
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันแบบมันมีรากที่มันโหดมากเห็นไหม
อ่ะจริง
รากมันจะแบบมีความลุกรานมีความชอนชัย
อือหือ ความแบบ
ไปปลูกใกล้ๆโครงสร้างอะไรก็จะเสียวๆหน่อยต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ
แผ่
เทคนิคไม่ใช่ว่าไม่มีมีปลูกได้ปรึกษาภูมิสถาปนิกเขาจะตอบคุณได้นะครับต้นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เหมือนพวกไทรคือนกกินผลของมันแล้วไปขี้โป๊ะลงไป
อืม อ๋อ อ๋อ
ขึ้นงอกเป็นต้นอยู่บนคาคบไม้แทงรากลงมาถึงพื้นรากขยายปุ๊บเป็นต้นใหญ่รัดต้นเก่าตาย
อ๋อ อุ๊ยคือมันแบบ มันก็มีความน่ากลัวนิดนึงนะ
ใช่
มันเป็นความแบบฮะ นั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
จริงๆแบบตอนนั้นอธิบายไว้ตอนที่ น้องยักษ์คิ้วต้นไทรอ่ะ
อ่าค่ะ
ก็เคยอธิบายเรื่องนี้ไว้ต้นโพก็เป็นเหมือนกับต้นไทรเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อโหดของมันนะครับแต่ข้อใจดีก็คือเนี่ยผลต่างๆเนี่ยพวกสัตว์กินได้
อืม อืม ความ ให้ ให้กิน
นกกินได้กระรอกกินได้อะไรกินได้นะครับแล้วนี่นะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะไปขึ้นอยู่ตามต้นไม้ไปเลยสูงได้ถึง30กว่าเมตรเลยนะสูงขนาดนั้นเนี่ยเดาเอาเองน่าจะใช้วิธีการโตแบบเนี้ยคือไปติดอยู่บนคาคบไม้แล้วก็
อืม อ๋อ
ยืดรากมาแล้วก็หุ้มต้นอื่นมันก็เลยกลายเป็นฟอร์มสูงแบบนั้นแต่ว่าปกติที่เราปลูกกันเองอ่ะจะเห็นว่าต้นโพแตกกิ่งต่ำเนี่ยอย่างต้นนี้ครับแตกกิ่งต่ำมากเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจ ใช่ ใช่ จะเน้นไปทางแบบ ด้านแบบนี้มากกว่า
แผ่ออกกว้างๆสง่าสง่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าแบบจะปลูกพวกนี้นะแล้วไปแบบใช้งานปาร์ตี้เฮฮาอยู่ใต้ต้นเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่ใต้ต้นขนาดนั้นไง
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
ต้นโพเนี่ย เป็นต้นไม้ผลัดใบ
อยากรู้เมื่อกี้แบบว่าที่ให้สัตว์กินได้อะขอกลับไปเรื่องผลนิดนึงแล้วคนกินได้ไหม
คนก็กินได้
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร
กิน ไม่มีอันตรายแต่ไม่อร่อยอันเนี้ยต้นโพที่บอกว่าเป็นไม้ผลัดใบแล้วผลัดใบนี่ผลัดใบน่ารักมากคือพอมันร่วงหมดทั้งต้นใช่ไหมใบใหม่ที่แตกขึ้นมาเนี่ยสีแดง
ค่ะ ยังไงคะ อุ๊ยจริง
เดี๋ยวแทรกรูปให้ดูพี่ยักษ์เขียวเคยไปถ่ายได้ที่เกาะสีชัง
มันช่วงไหนคะที่แบบว่าที่น้องผลัดใบ
ตอนนั้นที่เกาะสีชังถ่ายมาได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์คือจริงๆมันหน้าแล้งนะครับแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันได้เพราะว่าต้นโพนี่มันไม่ได้แบบตามฤดูกาลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
บางครั้งบางปีถ้ามันแล้ง2รอบเลยมันอาจจะมีการผลัดใบ2ครั้งก็ได้เคยเจอเหมือนกัน
อื มอ๋อแสดงว่าจะผลัดใบช่วงที่แบบแล้ง อืม
เงี้ยนะครับแล้วเนี่ยใบนะไม่รู้นะประสบการณ์ตรงนี้อาจจะต้องเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลส่วนตัวเหมือนกัน
ค่ะ
คือพี่เขียวชอบมากเวลาไปอยู่ใต้ต้นโพแล้วมีลมพัดมาแล้วแบบใบมันกระทบกันอะ แล้วมันจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยของต้นโพอะมันแบบแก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 บแบบ
กำลังคิดอยู่ อ๋อเหมือนคุ้นๆเออเออเออ
อันเนี้ยต้องลองดูประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับเสียงเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกพวกนี้
อือหือ
เขาเรียกว่าเป็นมิติที่4
อืม
มิติที่4ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรนะไม่ต้องตกใจนะ
อืม อืม
ในทางการออกแบบเนี่ย1มิติ2มิติก็คือเป็นภาพวาดใช่ไหมครับ3มิติก็คือเป็นชิ้นขึ้นมา
อือหือ
มิติที่4คือมิติของเวลา ที่เข้าไปเกี่ยวเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ
มันดูลึกซึ้งอ่ะแบบ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เราได้ยินนะครับกลิ่นที่เราสูดดม
เออ อืม
อุณหภูมิที่เราสัมผัสแสงแดดที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงของวันนี่คือมิติที่4ก็แล้วแต่จะไปเลือกใช้ก็แล้วกันแต่ว่าที่แน่ๆนะ
เออ
เราไม่ปลูกในบ้านชัวร์
อุ้ย
รากโหดเนี่ยรากโหดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายๆคนก็อาจจะแบบแอบกลัวด้วยนะแบบว่า
อันนี้แล้ว
เพราะเป็นภาพลักษณ์ของต้นโพภาพจำ
แต่ความเชื่อเอาบางคนอาจจะรู้สึกศรัทธาก็ได้อันนี้แล้วแต่
ใช่ใช่เออเออก็จริงอืม
นะครับก็ถ้าจะใช้ก็มีข้อจำกัดกันนิดหน่อยระมัดระวังหน่อยแต่ก็พามารู้จักครับต้นไม้ดีๆอีกต้นหนึ่งที่ เห็นเมื่อไหร่ก็รู้สึกสงบจิตสงบใจ
จริงรู้สึกแบบเหมือนเราแบบได้อยู่แบบในวัดเราแบบเข้าวัดเลยทันที
เหมือนเราเข้าวัดเลยทันทีนะ
ค่ะ
ไปกันเถอะหิวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนดีกว่านะครับแล้ว EP นี้ลากันไปก่อนนะครับกับรายการยักษ์
ยักษ์เขียวอุ้ยลืม
เขียวเอ้ยลืมเอาใหม่
ยักษ์เขียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ยักษ์ โอเค
หนึ่ง
1 2 3ยักษ์
สองสาม ยักษ์
เขียวนะครับ
เขียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คราวหน้าจะไม่ทำแล้วเมื่อยแขนเป็นบ้าเลยเนี่ยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ